วันนี้เราจะเดินขึ้นเขาทางดำเนี่ยทางค่อนข้างยาก แล้วก็เดินทางประมาณ 4-6 ชั่วโมงในการเดินทาง ดูซิว่าเราจะรอดกลับมาในสภาพแบบไหน น้ำอัดลม ขวดละ40ส่งจ่ายเลย เข้าตรงนี้เลย วิบซาตรงนี้เลย ว้าว
ชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ยมืด ไปแล้วเรา ตามคนแก่ขึ้นไปละ นี่ยัง โอ้เบอร์รี่ แซงได้หนึ่งคนละ <laughs> อุ้ย บุรีบ่นะ นี่ไงนะ ใส่เสื้อกล้ามมาก็เดี๋ยวก็ใส่เสื้ออีกแล้ว ขึ้นยอดเขา เดี๋ยวถอด เดี๋ยวใส่ เดี๋ยวใส่ เดี๋ยวถอด ตอนนี้เราอยู่ระดับก้อนเมฆนะคะ ตอนนี้
ตอนนี้สวย
<coughs> นี่แล้ว
ดึงดาวแล้วตอนนี้ดึงดาว เกือบตาย
หาจุดชมวิว ไปตามหาจุดชมวิวค่ะ Dronningstien ครั้งแรกที่มา แต่เพื่อนๆมาหลายรอบละ
จ้า
จ้า เพื่อนเขาแข็งแรงเข้ามาหลายรอบ Thai Udon มารอบนี้รอบแรก วู้ วู้ เฮ้ย ระดับก้อนเมฆเลยนะ เราตอนนี้เราอยู่
กวนตีน แล้วหนูกันใส่เรียกนะมึง กูไม่ไปเป็นเพื่อนนะกูบอกไว้ก่อน
ตามเป็นขบวน ขึ้นมา
แต่ว่ามันเป็นหนอนเก็บได้ดอก
เห็ด ไม่เจอเห็ด โหมันแก่แล้วแต่มันเย็นซื่อ มันก็เลยบ่อน นี่บ่นะ
หน่วยดำๆนี่กินได้เด้อพี่หมุน พี่หมุน
ฮะ
เวลาไปพูดนี่ ไปทำลิเคอร์เอาไปยังไงล่ะสู้
โอ ย โอ้ย
เพิงอันนี้แม่
เขาเจอเห็ด
เพิงเรอสกูปแม่
เออ
นี่แม่
เฮ้ย
โอ้โหดอกนี้น่ะ เจี๊ยบ สวยด้วยเนี่ย
ดอกใหญ่มากกำลังดี แต่ว่าเขาเอา
ได้แกงนึงเลยเนี่ย
ได้แล้วผู้ถากแกงเห็ดอยู่ข้างล่าง
มีอยู่ในถุง แต่ว่ามัน
โอ้
เดลมอนเตอร์
มันเตะมันเตะ
มอนเตอร์
โอ้
สุกแล้วเยอะแยะเลย
ชิมหน่อยเด้อ
เนี่ย เนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย ลูกนั้นเก็บมา
โอ้ยดอกสวย ดอกงามขนาดเห็ดไหม เห็ดสองดอกน่ะ มันตะ
ขายโลละ400นะในห้าง
เนี่ย
อันนี้กำลังแพง
กิ <coughs> โลละ400 บาท
400 คนเออ
เอาจริง
จริง ปัญหาหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้มันแพงนะ
กิโลละ1,500
เอาขวดโค้กลูกมาใส่ เนี่ยโค้กเปล่าแล้วเนี่ย
พี่มีกล่องไอ้นั้นไง
เอามาในกล่อง
กล่องอยู่ไอ้ กล่องขนม กล่องไอ้ แต่
มันสุกบ่สุกก็มีตอนนี้ยังบ่สุกก็มี
ถือไปน้ำกินไปน้ำกินน้ำเบิดเก่าตัว
อันนี้รับหน่อยเลย
อุบาบ่ท่านพ่อได้เละดอกมันสิเบิดก่อน
เบิดก่อนเนี่ย
ใส่ด้วยพี่หมู
โอ้แข็งปก โอ้ จุดมุ่งหมายขึ้นไปโน่นเลย บนยอดเลย
แล้ง
เมฆ เฮาอยู่สูงกว่าก้อนเมฆอีก มองแล้วก้อนเมฆ โอ้ เริ่มจะมืดหมดละ เริ่มหมอก เมฆกำลังมา มืด เริ่มมืดแล้ว เริ่มหมอก เมฆกำลังสิมาปกคลุมละ
เออ นิดเดียว
ปกติเดินทาง 4 ถึง 6 ชั่วโมง ใช้เวลาในการเดินทาง เราอาจจะใช้มากกว่า 6 ชั่วโมง มาถึงครึ่งทางแล้วเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็มีการลงชื่อกัน ว่าเฮาได้มาถึงอันเขานี่ Dronningstien ภูเขาเขาลูกนี้ค่อยเป็นเส้นทางของอันราชินีซอนย่า นี่เส้นทางเพิ่นมาเปิด
ถ้าเราลงตรงนี้ก็จะใกล้เนาะ บ้านก็แค่ตรงนี้
เออ
แต่เราต้องอ้อมไปไหนต่อไหน
นั่นโรงแรมนั่นโรงแรมผู้เล่นสวานไง นั่นไงบ้านแดงไง ตรงโค้งนั่นน่ะ ปากทางเข้าเลย ชี้บอกมัน
กันมาหยัง พักผ่อนครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็จะเดินกลับแล้ว อากาศเราเดินลงอีกฝั่งหนึ่ง ก็น่าจะ เร็วกว่ารอบที่ขึ้นขาขึ้นมา เป๊ะ แขวรุดแขวเข้ารุดบ่ะ อ่ะ
ไหนไม่ต้องมาเลียไม่ชอบ
อุ้ย
น้ำลาย
โอ้ยตัวนี้ลูกมันกำลังขนตั้ง เป็นไงแสบบ่แสบบ่ขาตัวนี้ ขานี่แสบบ่
คือสิเข้มดีว่ะ
เข้มบ่เออ
ฉันเป็นผู้หญิงแซ่บมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
เอาเข้มบ่เข้มบ่
พ่อพ่อพ่อ
เข้มบ่
จัก
ระวัง
ผู้หญิงแซ่บ
หากินอาหาร
กินอยู่เนี่ย
ขนงามงามขนแพะ
ตัวเดียวสองหัวป่ะ
บุกระบุส
แค่มึงก็ถ่ายด้วยสิ ยิ้ม ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย Lille brukken brusa, trampet over Tollebro. เจอโอ้ย ปีนต้นไม้แล้ว กินใบไม้จะหมดต้นแล้ว <laughs> จับมือกันยางกับทายเอาเขาแล้ว นี่จะลงอย่างเดียวสั้นๆแบบ เลี้ยงผึ้งกันโอ้ยหอมหอมน้ำผึ้งคักเลย ไอเนี่ย ผึ้งตรงนี้ที่ ชาวสวนที่ ไล่แอปเปิลไล่พุ่มมาเลยเชอรี่เพิ่นมาเซาไปให้ ผสมเกสร ผลไม้ หอมหอม หอมน้ำผึ้ง ป่าสน ทางลงป่าสน
เออนอน
ฮะ
เป็น4 กิโลที่บ่คือสนามกอล์ฟเลย
อันบ่อันนี้ทางขึ้นเฮาขึ้น12 กิโล ทางลงเฮา4 กิโล เพราะว่า4 กิโลนี่ลงเขาตลอดเลย
ลงแบบโหดๆ
ลงแบบโหดๆหัวเข่ากับ ปลายเท้านี่จิก
เข้าสั้น
จิกจิกขาสั่นติดๆแล้ว แต่ว่าใกล้แล้วล่ะลงมาเฮาก็เกินครึ่งแล้วเนาะ อีก 2 โล
อันว่ามันไกลเลยนะ มันยังท้อแท้อยู่นี่
เออ เดี๋ยวก็ถึง
ท้อแท้เนี่ยมันไกลแล้วบ่
กลับคืนก็บ่ได้
กลับคืนก็บ่ได้
กลับคืนก็บ่ได้ มีแต่ต้องไปทางหน้า
เราเดินทั้งหมด 5 ชั่วโมง พัก 1 ชั่วโมง เป็น 6 ชั่วโมง เอาก็ถึงเป้าหมาย เหลืออีกนิดหน่อย แต่ก็ถึงเป้าหมายโดยปลอดภัย ทุกคนกลับมาครบ 32 โอเค ตัวอาจจะเกินตรงเนื้องอกกันนะ เท้าบวม สำหรับทริปนี้ก็
เท้าใหญ่ขึ้น
สำเร็จ
สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี บายบาย บายบาย ลุง บายบาย
บายบาย
สวัสดีค่ะ